No censor.
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของเรื่องลับมากนะครับ ไม่ลับเราไม่คุย แต่วันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วพรรคนี้เป็นพรรคที่มาจากคนแดนไกลนะ
ค่ะ
แล้วล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวร้อนแรงตามสีของพรรคเลย ที่มีทั้งสีขาวมีทั้งสีแดงแต่ขาดอยู่สีหนึ่งนะ
สีน้ำเงิน
<laughs> นั่นแหละฮะคือหลังจากส่งลูกสาวเข้าร่วมในฐานะที่ปรึกษาของพรรคถือเป็นการเปิดตัวเปิดฉากลงการเมืองเป็นครั้งแรก โอ้โห แม่อาจารย์เซอร์ไพรส์ไหม
คือตรงนี้นะคะที่มีการพูดกันถึงพลเอกประยุทธ์ว่ามีการสืบทอดอำนาจนะคะ ซึ่งถ้าเรานับจาก57ถึง64ก็คือ7ปี
ครับ
นะครับ ก็เลยมีคนไปนั่งนับเหมือนกันว่าจากปี44จนถึงปี53กี่ปีโดยมีคุณอภิสิทธิ์แทรกอยู่2ปี
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้น44 45 46 47 48 49 50นะคะอาจจะมี51 52 53เนี่ยอาจจะเป็นคุณอภิสิทธิ์นะคะแต่พอ54
อืมอืม
55 6ก็กลับไปตกลงใครสืบทอดอำนาจมากกว่ากันนะครับ
อืม
ถึงแม้ไม่ใช่คนเดียวกันเหมือนพลเอกประยุทธ์7ปีแต่หลายคนก็รู้ว่าถึงแม้ไม่ใช่คนคนเดียวกันแต่ก็ทำตามที่คนคนหนึ่งเป็นคนคิดไม่ใช่เหรอ
อืม
อย่าลืมนะว่าในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเขากล้าสร้างเป็นสโลแกนด้วยนะ
อืม
ว่าใครคิดแล้วใครทำเขาพูดชัดเจนมากในลักษณะที่เป็นแบบนี้
ใครทำ อืม
ทีนี้พอมาถึงเรื่องของการจะมีการเลือกตั้งไม่ว่าจะโดยครบเทอมหรือไม่ว่าจะเป็นการยุบสภาก็ต้องมีการหาตัวคนที่จะประกาศชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ เราสังเกตดูนะ พรรค ประชาธิปัตย์เขาก็ชัดเจนว่ายังไงก็เสนอคุณจุรินทร์นะคะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค พรรคภูมิใจไทยเขาก็ชัดเจนว่าอย่างไรเขาก็เสนอคุณอนุทิน พรรคก้าวไกลเขาก็ยืนยันที่จะส่งคุณพิธา นะครับ มีพรรคพลังประชารัฐ ที่ไม่ได้คิดจะส่งลุงป้อม
ยัง
แต่การจะส่งลุงตู่นั้นมันก็คือเป็นภาพที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ
ครับ
แต่มีอยู่พรรคหนึ่ง เมื่อครั้งที่แล้วก็ไม่ส่งชื่อหัวหน้าพรรค
อืม
เป็นส่งชื่อคนอื่น แล้วส่งอย่างไม่มั่นใจด้วยนะ
ครับ
คนอื่นเขาส่งหนึ่งคนหนึ่งคนนะคะส่ง3คน นะด้วยเหตุนี้จึงทำให้คนเนี่ย ไม่ได้มองไปที่หัวหน้าพรรคเลย
อืม
ว่าจะมีการส่งชื่อหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตก็เลยมานั่งทำโพยกันว่าจะเป็นใครใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่าโพยที่ออกมานั้นก็มีทั้งวงวานว่านเครือ
ครับ
และก็มีคนใกล้ชิด
อ่า
นะครับมีทั้งพี่เมียมีทั้งลูกเขยมีทั้งเพื่อนสนิทมีทั้งคนเคยใกล้ชิดรับใช้มีหมดเลย นะครับ
อ่า
คนหนึ่งก็เป็นนักธุรกิจเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆนะอีกคนหนึ่งนั้นก็เรียกว่าเคยทำงานร่วมกันมานะครับมีตำแหน่งแห่งหนในช่วงที่พวกเขาเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะครับและในขณะเดียวกันก็มีวงวานว่านเครือ ก็ปรากฏว่าคนก็ตาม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 แล้วตามเล่าก็ไม่ปรากฏว่ามีอะไรจนหลายคนเอาไปล้อว่าคนที่เป็นหัวหน้าพรรครู้สึกน้อยใจบ้างไหม
อืมอ่า
เขาไม่เคยพูดถึงคุณเลยเขาไม่คิดเลยซึ่งตอนนี้เขาก็ตัดสินใจลาออกแล้วนะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นการลาออกด้วยเหตุด้วยผลว่าเขาอายุ80ก็จำเป็นที่จะต้องไปก็โอเคเป็นเหตุผลที่ดี
อ่า
ทีนี้พอตรงนี้แล้วก็เลยกลายมีการเอาวงวานกับบ้านเครือเข้ามา
อ่า
เขามีบทเรียนเขาเคยประสบความสำเร็จนะคะ40กว่าวันน่ะ
อืม
สามารถทำให้คนที่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ได้ อ๋อ
แต่อย่าลืมว่ารอบนี้มากกว่า40วันนะคะเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าจะมีการยุบสภาเมื่อไหร่หรือจะอยู่จนครบเทอมเพราะฉะนั้นบทบาททางการเมืองนั้นยังมีเวลาเป็นปีๆที่จะแสดงให้คนเห็นความสามารถ
ครับ อ่า แม้ว่าจะนั่งในตำแหน่งที่ปรึกษาของพรรคก็ตาม
แต่มันจะมีบทบาทในการเมืองไง
อืม
คือต๊อบไม่ว่าต๊อบอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตามเมื่อต๊อบเข้ามาอยู่ในพรรคการเมืองแล้วมีตำแหน่งเนี่ย
อืม
ต๊อบก็จะต้องได้งานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยมันก็มีคนนั้นไปจังหวัดนั้นคนนี้ไปพื้นที่นี้ถูกไหมคะ
อ่าต้องไปใช่
และในขณะเดียวกันตอนที่มีโควิดเนี่ย เห็นบทบาทของรัฐมนตรีสุชาติไหมล่ะ
อ่า <chuckles>
ชัดเจนแค่ไหนอย่างไรที่ทำงานนะคะ
ครับ อ่า สุขขามาเต็มเลย
คุณ อนุทินเองซึ่งเป็นสาธารณสุขก็ต้องมีบทบาท
อืม
หมอตีเองซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยก็มีบทบาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามามีตำแหน่งแล้ว
อืม ต้องมาใช่
ก็สามารถจะทำอะไรในนามของพรรคได้ถูกหรือเปล่า
อืม
อย่างตอนนี้เนี่ยบิ๊กตู่เองเนี่ยทำอะไรต้องทำในหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะ ถ้าเกิดไปทำอะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีแต่ไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐนี่เขาร้องเอาออกเลยนะ
โอ้โห
อย่าลืมว่าวันที่เขาพบกับรัฐมนตรีในรอบนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งมีคุณสุชาติมีคุณชัยวุฒิมีใครที่เข้าไปหานะ
อืม
ตอนนั้นมีรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานซึ่งไม่ใช่เป็นสมาชิกพลังประชารัฐเข้าไปหนึ่งคนจึงสามารถยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้ไปพูดเรื่องงานของพรรค
สหรัฐ อืม
เขาพูดถึงงานรัฐบาล
อืม
ถ้าพูดถึงงานของพรรคแล้วจะมีรัฐมนตรี ที่อยู่ในโควต้าของนายกที่ไม่ใช่โควต้าของพรรคพลังประชารัฐเข้าไปด้วยทำไมเห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจ เป็นสมาชิกพรรคดีกว่าไหม
ดีกว่าดีกว่าสิ ดีกว่า
ถ้าจะทำอะไรก็ไม่เปิดโอกาสให้คุณศรีสุวรรณอ่ะ
อ่า แสดงว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกก็ยังได้
จะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยที่สุดบทบาททางการเมืองต๊อบ
ต้องมีแน่นอนใช่
ได้ทำแน่นอน ก่อนที่จะถึงวันนั้นถ้า40กว่าวันสามารถเป็นนายกได้แล้ว2
อ่า
ปีจะมีโอกาสไหมล่ะ
อ่าหรือว่านี่จะเป็นไพ่ใบสุดท้ายจะมีไพ่ใบอื่นมาอีกไหมอ่ะ
แน่นอน
<chuckles> มีอีกเหรอคิดว่ามีอีกโอ้โห
แน่นอน ที่จริงแล้วพอทำแบบนี้เนี่ยเขาสามารถวัดกระแสได้นะ
อ่า
ในช่วงเวลา2 ปีเนี่ยกว่าจะถึงครบเทอมหรือยุบสภาเนี่ยก็สามารถจะดูได้ว่าเมื่อได้ตำแหน่งแห่งหนในพรรคแล้วได้ทำงานให้กับพรรคในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้
อืม
ไม่ใช่ในตำแหน่งในหน้าที่นั้นในหน้าที่นี้ด้วยตำแหน่งที่มีอยู่
ในหน้าที่นั้น
ก็ต้องดูว่าคนขานรับแค่ไหนอย่างไร
เพราะลูกตัวเองอ่ะเขาก็บอกว่าผมเห็นในโซเชียลนะในเพจของเขานะเขาบอกว่าพ่อคนไทยเกิดบนผืนแผ่นดินไทยหนูก็เป็นคนไทยหนูก็วันหนึ่งที่จะต้องมาตอบแทนคืนสู่พี่น้องประชาชนคนไทยอะไรประมาณเนี้ยเป็นวาทกรรม
เขารับช่วงพ่อเขาด้วยนะ
อ่า
ว่ามันเป็นการช่วงต่อระหว่างรุ่นเพราะพ่อเขาบอกว่าหมดยุค
นั่นแหละ
baby boomer
อ่า
นะเป็นยุคของ Gen X Gen Y เพราะฉะนั้นเขาเป็น
อืม
Gen Y นะ
แต่ทีนี้ถ้าเราดูจากที่เขาไลฟ์มาเนี่ยไลฟ์มาคุยกันนะใน Facebook ในClubhouse เนี่ยนะผมก็เห็นนะคนแดนไกลเนี่ยสเปค ของนายกคนใหม่เนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าต้องไม่มองประชาชนเป็นพลทหาร
อันนี้เป็นการแซะลุงตู่อย่างแน่นอน เพราะว่าลุงตู่เนี่ยในตอนต้นเนี่ยจำได้ไหมต๊อบมีคนต่อว่าต่อขานว่าลีลาการพูดของนายกในวันศุกร์
อ่า อืม
มีลีลาเหมือนกับผู้บังคับบัญชาทหารที่กำลังพูดกับพลทหารแต่ตอนหลังเนี่ยในก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในปี
ทหาร ครับ
62 เนี่ยลุงตู่ก็เปลี่ยนลีลาการพูดการจาเปลี่ยนจากความเป็นพลเอกประยุทธ์มาเป็นลุงตู่
ลุงใช่
ค่ะ
ดูใจดีดูกันเองมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเขาแซะแน่นอนเขาแซะแน่นอน
อ่า แล้วทีนี้ถ้ามาดูโครงสร้างใหม่ของการที่จะดึงดาวสภาอย่างหมอชลน่านเข้าเป็นหัวหน้าพรรคมีโอกาสไหมอาจารย์
คือ การที่คุณสมพงษ์ลาออกแล้วคุณชลน่านจะได้เป็นหัวหน้าพรรคทำไมจะไม่มีโอกาสเพราะคุณชลน่านเขาเป็นคนมีบทบาทสำคัญในพรรคโดยตลอดมานะครับ
อืม อืม
ในการที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นอย่างไรเขาก็ได้เวลาได้บทบาทอยู่เสมอ แต่การที่ได้เป็นหัวหน้าพรรคจะรับเสนอเป็นแคนดิเดตหรือเปล่านั้นเป็นคนละเรื่องกันสำหรับพรรคนี้
แต่ตอนนี้พรรคเขาสรุปแล้วว่ายังไงก็คือต้องเป็นหมอชลน่านเพราะเขาเลือกแล้ว
ถ้าเลือกแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีก2 ปีนะท็อป
อ๋อเปลี่ยนอ๋อเหรอถ้าอีก จะเปลี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าท็อปเคยเรียนการตลาดมาท็อปจะรู้
จะเปลี่ยนอะไรขนาดนั้น
เขาบอกคนที่ตัดสินใจซื้อสินค้าอาจจะไม่ได้ซื้อสินค้าด้วยสาเหตุ 2 ประการ
อ่าอ่าอ่า เชิญครับ
ประการที่1ได้ไปคุยกับคนอื่น
อืม
สมมติท็อปบอกว่าท็อปอยากจะซื้อ Honda
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าไปคุยกับเพื่อนบอกว่าจะซื้อ Honda เพื่อนบอกนี่เวลาถ้าเธอจะขายต่อนี่โตโยต้าได้ราคาดีนะ
อ่าโตโยต้าราคาดี <laughs>
การตัดสินใจของท็อปเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอ
หรือบางทีเกิดเหตุนะสมมติต๊อบมีน้องชายแล้วเกิดน้องชายเนี่ยนะ
ืม อืมอืม
สอบชิงทุนไปเมืองนอกได้ต้องใช้เงินส่วนหนึ่งเงินที่ท็อปตั้งใจจะไปดาวรถเนี่ยจำเป็นต้องเอาไปให้น้องไปเมืองนอกท็อปได้ซื้อไหม
ก็ต้องจำเป็นไม่ฮะ
นี่คือสองสาเหตุ
เออ
เพราะฉะนั้นท็อปคิดว่าการที่เขากำหนดหมอชลน่านแล้วสองสาเหตุที่จะไม่เกิดขึ้นหรอ
อืม
นะซึ่งสาเหตุที่หนึ่งก็คือได้ไปคุยกับคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้อาจจะบอกน่าจะเป็นคนนั้นมากกว่าน่าจะเป็นคนนี้มากกว่าเป็นไปได้ไหม
ได้
กับอีกอันหนึ่งเราก็ไม่รู้อุบัติเหตุทางการเมืองจะเกิดอะไรขึ้น
ครับครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ดีการได้พูดคุยกับคนอื่นก็ดีมันทำให้การตัดสินใจเปลี่ยนได้อันนี้อยู่ในทฤษฎีการตลาดครับ
โอ้ดีอาจารย์มองอย่างขาดและมองอย่างเป็นกลางดีมากเลยนะอาจารย์ให้ข้อมูลเปรียบเทียบได้ดี
มันเป็นทฤษฎีอยู่แล้วพี่ไม่ได้คิดเองพี่ไม่ได้ฉลาดพอหรอก
มันเป็นทฤษฎี
มันมีทฤษฎีวางอยู่
โอ้โหแต่เฉียบจริงๆอาจารย์เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะ <laughs> ให้อาจารย์สุดท้ายนี้มองภาพของการจัดทัพโครงสร้างใหม่ของพรรคนี้อย่างไร
คือพรรคนี้เขาต้องการชนะ แล้วนอกจากชนะแล้วเขายังต้องการที่จะ ให้นายใหญ่ได้กลับบ้านอย่างเท่ๆ
สง่างามเดินเข้าประเทศ
เพราะฉะนั้นก็จะจัดทัพยังไงก็แล้วแต่
อ่า
เป้าหมายอันหนึ่งก็คือว่านายใหญ่ได้กลับบ้านอย่างสง่างาม ไม่มีการจะต้องไปเผชิญกับสิ่งที่เขาไม่อยากเผชิญครับ
นี่แหละครับก็คือการวิเคราะห์ที่เรียกว่าเฉียบขาดแล้วก็เด็ดดีนะฮะอาจารย์จะเป็นอย่างไรจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองหรือไม่รอดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของลิซ่าสุดท้ายแล้วมีหนังสือร่อนออกมาว่าลิซ่าจะไม่เดินทางมาร่วมที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะเดี๋ยวกิจกรรมนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวสักครู่เดียวกลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับ